สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับจอ Gaming Monitor จาก AOC นะครับผมหรือว่าแบรนด์ AGON นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ที่เราเอามานะครับก็คือ เอ จี สองห้าสี่ เอฟ จี นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในเรื่องของ Shadow Control นะครับผมเพราะว่าตัว Shadow Control เนี่ยจะมีผลกับการเล่นเกมทำให้คุณได้เปรียบศัตรูนะครับผมเพราะว่าเวลาในกรณีที่ฉากมันมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นศัตรูก็เป็นได้นะครับแต่ว่าตัว Shadow Control ตัวนี้นะครับจะทำให้แสงของหน้าจอสว่างออกมานะครับผมโดยเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะจอของ AGON เท่านั้นนะครับที่จะมีมาให้นะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเกม Dead by Daylight นะครับผมที่ผมเลือกมา test เรื่องของ Shadow Control ใน AGON นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมีความมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับระดับให้ดูนะครับผมมาดูกันที่ระดับแรกนะครับ ก็คือระดับที่หนึ่งนะฮะนะครับพอปรับแล้วนะครับผมภาพก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะลองวิ่งดูเนาะเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปหา Survival ดูนะครับผมว่าพอเห็นตัว Survival เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราก็ยังเห็นเขาแบบมืดๆอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่เลเวลสองหรือระดับที่สองนะครับ อ่า ก็จะเห็นจอว่าจอสว่างขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองวิ่งไปหา Survival ให้ดูเหมือนกันนะครับ ในระดับที่สองนะครับ อ่า นี่อยู่กันเป็น สามสี่ คนเลยนะครับ นี่ก็จะเห็นตัว Survival ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเล่น Dead by Daylight นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพระดับที่สามกันนะครับผมว่าความแตกต่างของ Shadow Control จะเป็นยังไงนะฮะ หลังจากที่ปรับแล้วนะครับ ภาพก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะฮะนี่ฮะมีคนวิ่งผ่านไปนะครับ แบบไกลๆเราก็มองเห็นเลยนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในจอเนี่ยผมก็ยังหาเขาไม่เจอนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะลองไปดู Survival แบบใกล้ๆกันดูนะครับผมเนี่ยนะครับพอเราวิ่งมาหา Survival นะครับผมภาพที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นตัว Survival สว่างอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองปรับไปที่ระดับศูนย์นะครับผมหรือว่าค่ามาตรฐานของจอนะครับ ก็จะมืดประมาณนี้เลยนะฮะ ทีนี้ผมจะปรับกลับนะครับผมไปที่ระดับที่สามนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างจอระดับศูนย์และสามอย่างชัดเจนนะครับผมนี่นะครับพอปรับมาระดับที่สามจะเห็นว่าจอสว่างขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ คือเล่นในระดับที่สามเนี่ยรู้สึกว่าดีกว่านะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ test เกม Dead by Daylight นะครับผมซึ่งตรงนี้เราเปิด Shadow Mode มาให้ test กันแบบว่าชัดๆเลยนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเห็นวิสัยทัศน์ที่มองได้ไกลมากยิ่งขึ้น หรือเห็นศัตรูของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับการเล่นเกมมากๆนะครับ หรือว่าใครที่มีเกมที่เป็นภาพมืดๆนะครับ ก็สามารถนำตัว Shadow Control ของจอ AGON เนี่ยไปเปิดใช้งานได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ AGON ก็จะมี Shadow Control เนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับผม และก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปด้วยครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ